สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับหลังในช่อง
วอทอเขาจะผอมวิถีคนจะผอมใช่แล้
อ่ะอ่ะแล้ววันนี้นะเราก็มีช่องใหม่เป็นของตัวเราเองแล้วนะคะทุกคนฝากทุกคนกด
ว
subscribe กันก่อนเลยนะก่อนจะเข้าไปดูคลิปอ่ะและ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี แรกที่เราจะมาประเดิมช่องกับรายการที่มีชื่อว่าครัวคนผอมเอ๊ะรายการเนี้ยก็จะชวนให้ทุกคนอ่ะมาทำอาหารที่ healthy healthy เราอ่ะมีคอนเซปต์ที่ชื่อว่า เปลี่ยนอาหารขยะให้เป็นอาหารที่มีประโยชน์วู้ฮู้ แล้ววันนี้นะคะหลังก็ได้รับโจทย์มาจากพี่ฟ้าให้มาทำเมนูอาหาร หรือขนมที่มีไข่เป็นวัตถุดิบหลักนั่นก็คือไข่ของ เอส พี แอล นั่นเอง ลูกค้าได้ให้เรามาเยอะมากเลยอ่ะในคราวที่แล้วอ่ะ แล้ววันนี้นะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าหลังจะทำเมนูอะไรเป็นเมนูที่ฮิตมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวหลังจะใบให้ดูมันเป็นแบบเนี้ย ทุกคนพอนึกออกปะว่ามันคืออะไร
หลังไม่ต้องใบ้เพราะต้นคลิปผมก็บอกอยู่แล้วว่าป้าเขาทำอะไร
อ้าว นั่นแหละค่ะก็คือเมนูขนมปังก้อนเมฆนั่นเอง หลังก็จะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเริ่มตอกใบแรกนะคะบางบ้านนะคะเขาก็จะใช้ขวดเนี่ยดูดไข่แดงขึ้นมาหรือว่าบางบ้านเขาก็อาจจะใช้แบบว่าใช้มือช้อนตักเลยหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องแยกไข่ขาวไข่แดงอะในตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆแต่วันนี้หลังจะโชว์เซียนค่ะ ต่อใบแรกต่อใบแรก จะรอดหรือไม่รอดเอ้ย อ่ะ สวย เอ้ยเป็นไงล่ะเนี่ยดูนะคะว่าคนเซียนๆเขาเป็นยังไงกันแบบทำเขาทำแบบนี้นะคะ เอ้ย อ่ะไข่แดงจ้ะไข่แดงอ่ะหนึ่งใบผ่านไปเรียบร้อยทุกคนรู้ไหมว่าไข่ขาวเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะทุกคนเคยเห็นที่เขาแบบกินเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแต่ทุกคนรู้ไหมว่าไข่ขาวเนี่ยมีโปรตีนที่สูงแล้วก็มีแคลเซียมมีโพแทสเซียมด้วยนะจะบอกให้อ่ะไข่ใบที่สองของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอ่ะมาถึงใบสุดท้ายนะคะเรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะล่วงอุ้ยฉันมาแล้วถ้าตอกไปแล้วแบบแตกโพะลงไปอะ ยิ้มกริ่มยิ้มกริ่ม เอาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยอ้อ อ่ะ ไอ้แล้วเนี่ย เชฟเป็นเชฟค่ะหลังอะเป็นเชฟใครอยากให้ทำเป็นตือดืดตืดตืดตืด เก่ง สุดๆเออเรียบร้อยผ่านไปสามใบ หลังจากที่เราเนี่ยแยกไข่ขาวของเราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการตีไข่กันไข่เนี่ยที่แข็งแรงมีพละกำลังมากก็สามารถใช้ตะกร้อมือแบบนี้ได้นี่เป็นแบบนี้แต่ว่าหลังอ่ะ เป็นผู้หญิงแบบตัวเล็กบอบบางต้องการคนดูแลค่ะเลยขอใช้ตะกร้อไฟฟ้าแทนนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะตีให้ไข่เนี่ยขึ้นหยาบแต่ขึ้นหยาบเนี่ยคือฟองเนี่ยขึ้นหยาบๆนะคะไม่ใช่หยาบอย่างนี้เฮ้ยกูซึ่งนะกูตกฝุ่นเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะคะคนละหยาบกันนะคะมาเราเริ่มตีกันก่อนเลยทุกคนขั้นตอนนี้เบาๆนะคะ ไข่ของเราก็ขึ้นเป็นฟองหยาบๆกันแล้วนะคะและตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อความ healthy ของเราเนี่ยหลังแนะนำให้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานแบบเกล็ดหรือแบบผงถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยมันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยตีขึ้นฟูค่อนข้างยากจะใส่น้ำตาลหญ้าหวานทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกปลายช้อนโต๊ะด้วย แล้วเราก็จะตีให้มันขึ้นฟูนะคะทุกคนทุกคนจังหวะนี้ก็ มันจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะตีให้น้ำตาลเนี่ยละลายก่อนนะคะแล้วก็ให้มันขึ้นฟู น้องก็เริ่มขึ้นฟูขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะเนี่ยมีเนื้อที่เนียนละเอียดขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะทุกคนหลังเนี่ยจะใส่แป้งข้าวโพดแต่ต้องเป็นแป้งข้าวโพดแท้ๆนะคะทุกคน
ทำไมต้องเป็นแป้งข้าวโพดอ่ะ
ก็คนอื่นเขาใส่กันนะ เพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยเขาผ่านขั้นตอนการกระบวนทำ
อะไรวะปกติปกติ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยผ่านกระบวนการทำน้อยกว่าแป้งอื่นๆและมีไขมันที่น้อย
อะไรนะ
น้อย
อะไรนะ
น้อย
อ๋อ
อืมอ่ะหลังจะใส่แป้งข้าวโพดทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อ๋อ
ใส่ลงไปเลยนะ และขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนทุกคนเข้ามาดูก่อนค่ะเราจะคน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 อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่คนแบบนี้นะคะ มันจะกระเด็นเข้าหน้าเราค่ะตูม อ่าทุกคน ตั้งเป็นยอดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย และหลังเนี่ยจะไม่ใส่สีผสมอาหารเลยนะคะ เพราะว่าสีผสมอาหารเนี่ยส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีสารเคมี ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็กินได้ แต่ว่าในความ healthy healthy ของเราเนี่ยควรหลีกเลี่ยงดีกว่า เราก็ตีส่วนผสมทั้งสามอย่างเนี่ยเข้ากันหมดแล้วนะคะ หลังก็จะเอาน้องเนี่ยเข้าอบ ถ้าบ้านใครมีฟอยล์หรือมีกระดาษไขก็ใช้ตามที่สะดวกนะคะ แต่วันนี้หลังจะใช้ฟอยล์มาเป็นฐานรองอบ เพื่อที่ว่าขนมของเราเนี่ยจะได้ไม่ติด วันนี้หลังเลือกใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยากจะตัดให้พอดีหรือว่าให้เล็กกว่าเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่าหลังอ่ะขี้เกียจ ทุกคนก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาน้อนของเราเนี่ยใส่ลงไปนะ ทุกคนดูความดึงดิ ขนาดยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เข้าอบอ่ะยังดึงเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่น้องออกมาเนี่ยอบสุกแล้วมันจะเป็นยังไง อ่า เลิศ เลิศ เอ้ย เดี๋ยวหลังเนี่ยก็จะเกลี่ยให้น้องเนี่ยเอ่อผิวเรียบเสมอกัน เพราะว่าถ้าน้องผิวขรุขระขรุขระเนี่ยเวลาที่เข้าไปอบแล้วสุกออกมาเนี่ยน้องเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นขรุขระขรุขระเป็นสีไม่เสมอเรียบเนียนน่ะ คือเตาของบางบ้านเนี่ยก็ไม่ไม่เท่ากันอย่างบางคนเนี่ยใช้หม้ออบลมร้อน หรือใช้เตาติ้งใช้เตาอบใหญ่อย่างเงี้ยก็ปรับเวลาเอานะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละหม้อแต่ละเตาอบเนี่ยมันจะใช้เวลาในการอบเนี่ยไม่เท่ากัน แต่หลังก็จะใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็สิบห้านาที โอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่น้องอบเสร็จนะคะ
A few moments later.
ทุกคนเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดมากเลยอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นอ่ะ แล้วนะใครมาชวนเล่นอะไรอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องอ่ะจะเป็นยังไง เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้
ว้าว
หน้าน้องดำ
น่า
น่ารักอ่ะ เฮ้ย ดูดิ โอ้ย เลิศอ่ะ ช่ำๆ ช่ำๆไปเลยจ้า ปรับลดไฟกันเอาเองนะทุกคน เดี๋ยวหลังจะแกะน้องออกจากฟอยล์แล้วนะ นุ่มมาก เพื่อนๆดูสิ ให้ดู เดี๋ยวหลังจะเดินไปใกล้ๆนะคะ ให้ทุกคนดูทุกคนไม่ต้องมาค่ะ เดี๋ยวหลังเดินไปเอง เป็นไงล่ะ อืม เป็นเหมือนที่หลังใบตอนแรกว่า อ่ะ หลังจะฉีกให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สามเอ้ย โอ้ยควันขึ้นเลยอะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจะชิมให้ทุกคนดูว่ามันเป็นรสชาติเป็นไง อุ้ยดูดิ น้องสีขาวนวลเลยอะ อืม น้องดี เป็นรสชาติแบบหวานอ่อนๆ คือกินเข้าไปแล้วแบบ โอ้ยเป็นนุ่มเป็นอะไรในปากเลยอะ เหมือนฟองน้ำ สมอ ให้มองมาชิม วันนี้เราจะให้ทีมงานของเราชิมทุกคนเลย ให้เพื่อนๆของเราชิมวิดี เป็นนุ่มละลายในปากเลยอ่ะ ดูนี่ทุกคนเห็นปะ มาสมอ เป็นไง อะไรวะ อร่อยเหรอ สำหรับใครนะคะที่เบื่อไข่ขาวที่เอาไปทำเป็นเมนูอาหารต่างๆ แล้วแบบว่าอยากจะกินของหวานแต่ก็ก็กูอ้วนอ่ะ ก็อันนี้เลยตอบโจทย์มาก วัตถุดิบน้อย ส่วนผสมน้อย ขั้นตอนการทำน้อย เลิศ ไข่ขาววันนี้คือเลิศมาก เอามาทำเป็นขนมปังก้อนเมฆนะทุกคน และวันนี้นะคะ โจทย์ที่หลังได้รับจากพี่ฟ้ามาเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ได้ออกมาเป็นน้องน่ารักแบบนี้ ถึงน้องน่าจะดำไปหน่อยแต่รสชาติ ยัมมี่ และทุกคนนะคะอยากให้หลังเนี่ยทำเมนูอาหารอะไรหรือว่าขนมอะไรนะคะ ก็ให้ทุกคนน่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะ และทุกคนน่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ว่าทอเขาจะผอมวิถีคนจะผอมใช่แล้ว
คนที่ติดตามอยู่ในเพจ Facebook ของพวกเรานะคะ ในเพจวิถีคนจะผอม อย่าลืมมากด Subscribe ให้กับช่องนี้กันด้วยนะคะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ